สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนแซนวิศาพัชโพสต์กล่าวไว้แบบนี้หลังมีข่าวฟ้องจินสามีหนิงจากกรณีที่แซนวิศาพัชมโนมัยรัตน์ได้มีการฟ้องสองคนดังหลังวิจารณ์แรงที่ก่อนหน้านี้ทางด้านจินจรินธรรมวัฒนะสามีของหนิงปณิตาก็ได้ออกมาคอมเมนต์ใต้โพสต์ของหนิงด้วยว่าตัวจริงนั่งรถตู้สบายใจจังส่วนตัวปลอมก็เดินเล่นแถวบึงแถวสวนสาธารณะแทนหรืออาจจะเป็นที่มาของตัวเงินตัวทองฮ่าฮ่าฮ่าสองคนพอดีเอาไปคนละชื่อต่อมาทราบว่าจินสามีหนิงปณิตาถูกฟ้องไปด้วยจนกระทั่งล่าสุดแซนวิศาพัชเคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวอีกครั้งโดยมีการโพสต์ภาพข่าวที่นำเสนอว่าตนจะฟ้องจินพร้อมระบุแคปชั่นว่าแซนอโหสิกรรมให้ไม่ได้แปลว่าคุณจะไม่ต้องได้รับโทษตามกฎหมายใช้คำพูดแบบนี้แรงเกินไปแซนเคยทำอะไรให้หรอคะเรื่องที่เกิดขึ้นคุณทราบข้อมูลเท็จจริงหรือเปล่าถึงกล้าต่อว่ากันขนาดนี้สิ่งที่คุณและภรรยาได้กระทำต่อแซนโดยการโพสต์รูปเพื่อให้คนอื่นมาต่อว่าด้วยคำที่รุนแรงแซนคิดว่าไม่ใช่สิ่งที่ควรกระทำต่อเพื่อนมนุษย์ค่ะ แฮชแท็ก ทุกคนจะต้องได้รับความยุติธรรม แฮชแท็ก justice is for everyone ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ